ก็สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้อยู่กับช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคยอยู่กับพี่อ้วนเหมือนเดิม แย่แมตช์นี้นะครับผม เป็นแมตช์ obby เหินเวหา ให้พวกเราขับรถไปถึงเส้นชัยพวกเราโอ้โหเส้นทางอย่างยาวไกลเลยพวกเรา ไปกันเลยดีกว่าจะรออะไรครับผมมา มาถึงนะครับผมคนนี้เลยเรียกรถมาก่อนเลยอ่าฮ่าอันนี้แหละรถฟรีสีแดงอ๋อสีแดงสีโปรดของอ้วนเลยครับผม มา พวกเราเตรียมตัวเลยละเหินเวหาอีกแล้ว มาละบาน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  นี่มันรถยนต์หรือมันมอไซค์เนี่ยให้อ้วน ใจเย็นพวกเราไปไปแล้วล่ะอาเจออกต่อไปข้ามสะพานเลยละไปละรถมันแรงมาแล้วอ่ะไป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 โอ้โห โอ้โหรถมันแรงโคตรเทน้องอาเจมาละเอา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 ใจเย็นใจเย็นมาแล้วมาแล้วมาแล้วพร้อมยังพร้อมยังเอาแล้วแหละอ่าฮะตรงนี้คือทางคุกขา โอ้โหมียกล้อด้วยเฮ้ยเฮ้ยถอยหลังก่อนจะตกแมท ถอยหลังก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆพวกเราโอเคโอเคค่อยๆเป็นค่อยๆไปโอ้โหต่อไปต้องข้ามน้ำตรงนี้เลยแหละมาละมาละมาละอาเจ๊อ่ะขอ checkpoint ตรงนี้ก่อนละพวกเราพร้อมยังเอ๊ะต้องตั้งหลักว่ะตรงนี้เอ๊ะเอ๊ะเตรียมแล้วเหินไปหาเลยแหละพวกเราพร้อมยังไปละอาเจ๊อ้วนมาละอ่ะฮะ มันยากตรงนี้ง่ายมากอาเจ๊ไปไปโอ้ยตรงนี้คืออะไรกับดักหรืออะไรอ่ะหอห้ามโดนอ่ะฮะอ่ะฮะสวยงาม ใจเย็นใจเย็นไปกันต่อพวกเราไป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  เฮ้ยนี่มันรถยนต์ไม่ใช่มอไซค์อ้วน ไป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 เฉย มามามาต่อไปนี่คืออะไรภูเขาเหรอเนี่ยพวกเราอ่ะฮะโคตรน่าตื่นเต้นเลยแมตช์นี้อาเจงอาเจจะเป็นยังไงอ่าฮะอ่าติดอะไรเนี่ยฮัลโหล ล้อติดไม้ฮัลโหล ช่วยอ้วนด้วยครับอ๋อเอาแล้วแหละทำไงเนี่ยอ๋อ จบเลยพวกเราอ๋อมาพวกเราเอาไหมอ่าฮะเมื่อกี้เราติดไม้ใช่เลยอ่าฮะไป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 เตรียมเลยอันนี้ต้องเหินแล้วแหละพวกเราอ๋ออ้าว <laughs> อะไรเนี่ยอ๋อฉันจะเหินอ๋อต้องเริ่มใหม่อีกแล้วฮัลโหล อ๋อจบเลยเอาใหม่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 ไปหลังพอไปหลังแค่นิดเดียวพออ้วน เดี๋ยวล้อหลังตกอีกพอพอพร้อมยังไปละเตรียมเหินเว้ยหาแล้วอ้าวอ้าวอ้าวไปละอาเจ๊โอ้โหไม่ต้องเหินขนาดนั้นก็ได้ <laughs> โอเคโอเคไปอ๋ออ๋ออ๋อต่อไปเป็นเหมือนเส้นทางเข้าเมืองเลยล่ะพวกเราอ๋อไอ้ไอ้อย่าตกนะเว้ยเฮ้ยโอเค checkpoint ก่อนเหรอโอเค อ่าฮะต่อไปเป็นในเมืองแล้วล่ะพวกเรามาไอ้เจ๊โอ้โหตึกเต็มไปหมดเลย มันน่าจะ drift ได้นะพวกเรานะต้องกดไอ้อ๋อจบเลยฉันคิดว่ากด spacebar จะ drift ปะท่า ต้องเริ่มใหม่เลยมาเอาใหม่มาใหม่ใจเย็นใจเย็นครับไปกันต่อแปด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 อ่าฮะอ้วนมาแล้วแหละอ่าฮะอ่าฮะไปแล้วล่ะเจ๊โอเคโอเคใจเย็นมามาไปละเตรียมเลยล่ะเหินเลยล่ะยูฮูอ่าฮะอ่าฮะอย่างแท้ละอาเจ๊เหินเลยล่ะเหินเลยล่ะ มันน่าจะตีลังกาได้นะพวกเรามันจะเท่มากเลยล่ะอาเจ อ้วนพร้อมพร้อมไรเหินไว้หาอีกแล้ว <laughs> ไปละเหินแล้วล่ะยูฮูอ้วนมาแล้วล่ะอาเจงอาเจงอ๋ออ๋ออ๋อต่อไปเส้นทางนี่ราบรื่นหน่อยอ่าฮะไม่มีอะไรสิ่งกีดขวางพวกเราอ๋อฮะอ๋อฮะ ไม่รอดเหมือนเดิมอาเจอ่าฮะจบแล้ว <laughs> มามาเรียกรถมาใหม่อ้าวทำไมไม่ไปเนี่ยฮัลโหล <laughs> กดไม่ไปพวกเรา <laughs> อะไรเนี่ยอ๋อเอาใหม่เรียกรถใหม่ก่อนอาเจก็เจใจเย็นใจเย็นฮะโอเคอ้วนมาแล้วครับพร้อมไปกันต่อพวกเราอาเจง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 ไปแล้วไปแล้วแหละอ๋ออ้วนสันอย่างเดียวแล้วแหละบอกเลยอ๋อมาละอ๋อ อาฮะจริงๆเราไม่ต้องซัดแรงก็ได้นะอ้วน <laughs> อ๋ออาเจอ้าวโอ้โห checkpoint พอดีเลยอ่าฮะ checkpoint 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 ไปพวกเรา อ่าฮะสะพานนี้ง่ายหน่อยราบลื่นเลยแหละไปแล้วแหละไปแล้วแหละไปแล้วแหละอ้าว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  เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นพวกเราเอาละละอาเจถอยหลังถอยหลังตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน เอาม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 าโอเคโอเคพร้อมยัง พร้อมแล้วก็ไปกันต่อพวกเราอาเจ ยังไงอาเจกระดีเลยแหละแมตช์นี้พวกเราอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะใจเย็นใจเย็นอ่าฮะมาแล้วครับสวัสดีครับเป็นกำลังใจให้อ้วนด้วยเฮ้ อ่าฮะใจเย็น ใจเย็นใจเย็นตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนปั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 นอ่าฮะเตรียมเหินเลยแหละจึงอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะโอเคปิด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 อ้วนมาแล้วปิดปิดเฮ้ยเฮ้ยร้อนนะ โอ้ยตีลังกาตกเหว มามาใหม่มาใหม่โอเคพร้อมยังไปไป ไปใจเย็นๆต่อไปแล้วข้ามสะพานนะครับผมพวกเราอ้าว ยังไม่ทันไปไหนเลยโอ้ยแล้วตกไปข้างคันเลย อาเจเอาไว้โอ้อะไรเนี่ยไปทางนี้ดีกว่าทางนี้ดูดีกว่าเยอะอ้า มันลื่นนี่นะฮัลโหล อาเจโอเครอแล้วล่ะฉัน checkpoint แล้วอาเจ ไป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 ละอาเจอ๋อใจเย็นเด้อ้วนอ้วนคนใจร้อนเลยพวกเราอ๋อรถมันแรงจะให้ทำยังไงอ่ะ อาเจ รถมันแรงต้องเข้าใจหน่อยมาแล้วแหละมาแล้วแหละเตรียมอ้าวติดอะไรเนี่ยฮัลโหลติดไปเนี่ยไปแล้วแหละอ้าวอ้าว โอ้ยเอาใหม่อ่าใจเย็นใจเย็นเออหลายใจเย็นแล้วเนี่ยฮัลโหลไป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 แล้วเหินแล้วนะ เอายังไม่ checkpoint เลยถอยหลังกลับมา checkpoint ก่อนฮัลโหล ฮัลโหล จบแล้วพวกเรา เอ้ยมา checkpoint ให้นี่โอเคไม่ต้องโดนก็ได้โอเคโอ้เมื่อกี้ฉันก็ไปต่อก็จบแล้วอ่าคราวนี้เรารู้หลักแล้วมาเตรียมเลยพวกเราไปกันต่อแบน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 อ้วนมาแล้วล่ะอาเจอ้วนอารวาสอ่าฮะ พร้อมเหินไปเลยยูฮูอ่า หินไปเลย <laughs> โอ้โหตายยังบ่อยเลยพวกเรา <laughs> อาเจ๋ไม่เป็นไรเอามาจริงๆแล้วถ้าเราค่อยๆไปมันก็ไม่ตายนะพวกเราอ่าฮะแต่มันจะไม่มันไง <laughs> มันต้องเหินพวกเราถ้ามันไม่เหินไปหามันไม่เล้าใจใช่ไหมใช่แล้วล่ะอาเจ๋ยังไงอันนี้คือสะพานอะไรเนี่ยอันนี้เราไปธรรมดาก่อนดีกว่าโอเคไปเช็คไปตรงนี้โอเคสวยงามเลย ไปไปแล้วล่ะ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 โอเคโอเคโอ้โหต่อไปขึ้นเขาเลยเหรอหรือยังไงเนี่ยอ่าฮะ เขาอะไรเนี่ยอ่าฮะเขาไม่รู้โอเค <laughs> เขาไม่รู้ก็มางงเลยไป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  ไปไปสรุปแล้วนี่เราเป็นเด็กแว้นใช่ไหมเนี่ยมันมันเป็นเสียงมอไซค์ไม่ใช่แปนแปนเนี่ยอ่าฮะเอ้าเครื่องนี้ทำมาใหม่มันจะฟังเสียงแบบเหมือนมอไซค์หน่อยพวกเรา <laughs> มีแบบนี้ด้วยไปไปไปพร้อมยังเฮ้ยต่อไปเราต้องข้ามสะพานอะไรเนี่ยลาวาพวกเราเอายังไงมันต้องได้แล้วแหละงานนี้เฮ้ยยังไงวะเนี่ย โอเคเวลามันขนาดแล้วก็ไปเลยปึ๊บโอเครอดแล้วล่ะอาเจ๋งอาเจ๋ง <laughs> พร้อมเลยแหละโอ้โหอันนั้นดูยากจังเฮ้ยเฮ้ยมันมีความยากขึ้นเรื่อยๆนี่นะพวกเราใจเย็นแล้วแหละโอ้โหจะรีบร้อนไม่ได้เลยนะเดี๋ยวมันจะตายบ่อยเกินแล้วอ้ายอ้ายอ้ายโอเคโอเคว่ารอดแล้วว่ารอดแล้วค่อยๆไปค่อยๆไปก่อนดีกว่าพวกเราใจเย็นหน่อยมาแล้วเหินแล้วนี่ต้องเหินแล้วล่ะเจ๊เหินแล้วแหละอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะเฮ้ยอันนี้โดนได้ไหมเนี่ยสีแดงๆเนี่ย เฮ้ยถ้าโดนไม่ได้ก็ไม่ดีนะเกินไปแค่ติดพออ้าวโอ้ยโอ้ยรถฉันประทุนเปิดหมดเลยอะไรเนี่ยฮัลโหล ทุนเปิดหมดเลยพวกเราโอ้โห เอาแล้วแหละไปได้ต่อไหมเนี่ยโอ้ไม่รอด <laughs> มีประทุนเปิดด้วยรถเปิดประทุนก็มา เฮ้ยขอลองเปิดประทุนทีนึงได้ไหมอ่านี่แหละอาเจ๊ขอแต่งรถหน่อยมันใหญ่ไปรถอ่ะ <laughs> เอาแล้วแหละล้อหน้าไม่มีแล้วทีนี้ <laughs> ล้อหน้าหายฮัลโหลฮัลโหลโอ้เอาใหม่เอาใหม่ล้อหน้าหายเลยเอ๊ะเอาใหม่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 อ๋อเริ่มเล่นเยอะแล้วอ้วนอันนี้ต้องใจเย็นนะพวกเราไปค่อยๆไปดีกว่าอาเจ๊ไอ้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 ละไปละโอเครอดแล้วล่ะอาเจ๊อาเจ๊ก็เจ๊ก็เจ๊ก็เจ๊อ้าวอ้าวล้อติดอีกโอ้โห อะไรครับนี่ <laughs> ล้อติดอีกโอ้โหอ่ะดีก็ได้ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่โอเคโอเคพร้อมยังเอามาไปละโอ้ทางนี้น่าจะง่ายเลยละไปแล้วแหละทีเดียวอาเจ๊ ไปก่อนเช็คพอยต์ก่อนไม่สนใจหรอกตอนนี้อาเจ๊มาแล้วโอ้ยเราตามเขามาทันแล้วล่ะพวกเราเนี่ยอ๋อ อาเจ๊โอ้โหฉันมาที่หลังต้องไกลฉันทันคนเลยอ่ารถเครื่องมันแรงได้ได้เป็นไงอ่ะอ๋อบอกเลยอ้าว <laughs> ล้อหลังอีกโอ้โหเอานี้จะได้ไปไหมเนี่ยไอ้อ้วนฮัลโหล โอ้โหวันนี้จะได้ไปไหมเนี่ยพวกเราต้องใจเย็นหน่อยหลายเย็นแล้วเนี่ยฮัลโหล ใจเย็นแล้วมันไม่เร้าใจพวกเราอ่ามันต้องใจร้อนหน่อยมันต้องมีหัวร้อนนิดนึง ไปละ พร้อมยังอ่าฮะไปได้ไปได้เฮ้ยอ่าฮะหวัดดีอ่าฮะมาหวัดดีว่าไง เอ็งคือใครฮัลโหลน้องชายฮัลโหลไปกับพี่ป่ะเฮ้ยพร้อมเลยแหละเอ้ยข้างหน้าคืออะไรพวกเราไอ้แหลมแหลมอ่ะเราต้องพุ่งไอ้แหลมแหลมไปหรือเปล่าไม่สนใจหรอกไปละไปละ โอเคเอาเฮ้ยประทุนหน้าเปิดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาทีละอย่างพวกเราประทุนหน้าเปิดมันดีนะรถมันจะได้สั้นเฮ้ยล้อฉันจะหลุดนะเว้ยเฮ้ยอาเจ เดี๋ยวเหมือนแมทไอ้นั่นอะอะไรนะอะไรนะเดอะจิ๊บออบบี้อะพวกเราอ๋อไอ้อ้วนล้อหลุดเลยล่ะอาเจ ไปไปไปอ่ะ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 โอเคโอเค โอเคเออนี่มันสั้นลงหน่อยจริงๆอยากให้หลังมันมันสั้นลงนะพวกเรามันจะได้ปะวะ หาเรื่องแล้วไงถอยหลังได้ไหมไม่ได้ว่ะอดเลยไม่เป็นไรไปแบบนี้แหละแบบนี้ก็ดูดีแล้วพวกเรามาไปกันต่อ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ฮ่าฮ่าโอ้โหใจเย็นโอ้ยากเหมือนกันนะเนี่ยพวกเรามันไม่ยากมากหรอกแต่มันตลกมันฮานะแบบเนี้ยอ๋อเร้าใจเลยแหละมันเนี้ยอาเจ อ๋อเหรออ๋อเหรออ้วนมาแล้วครับใจเย็น ไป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 แล้วล่ะอาเจงอาเจง พร้อมยังพร้อมยังเฮ้ยจะเหินอย่างเดียวเลยนี่หว่าเฮ้ยเราต้องหลบไอ้นี่นี่มาลูกกิ้งนี้อาเจ อาเจ ล้อจะหล่นนะเว้ยหล่นไปข้างหนึ่งนี่จบเลยนะอาเจิงอาเจิงโอ้โหแล้วตรงนี้ไม่มี checkpoint ด้วยทำไม checkpoint มันเริ่มไกลขึ้นเรื่อยๆวะพวกเราฮัลโหล checkpoint มันอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหอันนี้เราจะเล่นมากไม่ได้แล้วนะพวกเราอาเจต้องไปแบบว่าเนียนๆแล้วล่ะงานนี้งานนี้จะมาแบบว่าเออเหินไปหาเยอะๆไม่ได้ละ เพราะว่ารู้สึกว่าที่ checkpoint มันจะไกลถ้าเราตายเมื่อไหร่เนี่ยไกลเลยเออ <laughs> ไม่เป็นไร ไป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 ใจเย็นอ้วนมาแล้วแหละ อย่าหล่นนะเว้ย โอ้โหเกือบแล้วล้อหล่นไปข้างหนึ่งแล้วเมื่อกี้นี้ไปค่อยๆขึ้นเขาอาเจงอาเจงอาเจงฮ่าฮ่าโอเคแล้วแหละโอ้โหได้แล้วแหละรอดแล้วอันนี้ต้องเหินนะพวกเราอันนี้แบบเนี้ยมันไม่ได้แล้วมันต้องเหินแล้วแหละพร้อมไปละเหินเวหายูฮูอ้าว ยูฮูตกแบต เอาแล้วแหละเอาแล้วแหละใจเย็นใจเย็นเออนี่เป็นขั้นบันไดไม่น่ายากอาเจปล่อยไหลลงไปดิปล่อยไหลลงไปพออันนี้ อาเจงอาเจงไอ้ข้างหน้าคืออะไรอ่ะพวกเรามันต้องเหินแล้วแหละอันนี้พร้อมยังถอยหลังไกลๆเลยไปละเตรียมพร้อมอ้วนมาแล้วล่ะไปละอาจารย์ว้าว้าว้า อ่า อ่าแมตช์นี้น่าจะเป็นแมตช์ที่อ้วนตายเยอะที่สุดเฮ้ยเร็วเร็วเร็วโอ้ยโอ้ยโอ้โหโคตรมั่วเลยโคตรมั่วรอดเฉยเลยเจ๊ checkpoint ก่อน checkpoint checkpoint พวกเรา อ่ะมาอาเจ๋งอาเจ๋งอ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะโอ้โหที่ checkpoint อันนี้มันอยู่ไกลแล้วกัน <laughs> อาเจ๋งพร้อมยังอันนี้เราต้องถอยหลังไกลๆแล้วแหละ ไปแล้วแหละอาเจ๋ง <laughs> อ่าฮะอ่าฮะอันนี้ต้องใจเย็นว่ะไม่อยากตายพวกเราอ่าฮะเราต้องไป checkpoint ตรงโน้นอันนี้ไม่น่ายากเหินไปเลยยูอ่าง่ายมาก <laughs> อาเจ๋งอาเจ๋งฮะอันนี้พอดีพอดีก่อนไม่ต้องรีบมากอันนี้เราไปเรื่อยๆก่อนอันนี้อาเจ๋งอาเจ๋งเฮ้ยใช่ของฉันอีกไกลไหมเนี่ยฮัลโหลโอ้โหเหมือนว่าเราเพิ่งมาแค่ครึ่งทางอยู่แล้วพวกเราโอ้ยังไกลเลยโอเคไม่เป็นไรอ่ะฮะต่อไปนี่อ๋ออ๋ออ๋อแล้วล่ะอ้าวเกิดอะไรขึ้นอ่ะฮะดีนะ checkpoint แล้วมีล้อหล่นอีกโอ้โหล้อจะมาหล่นตอนนี้อีกเหรอ อาเจ๋ เอาแล้วแหละมาอ้าว นี่คือเออถูกแล้วนี่ <laughs> อ้วนมัวแล้วอาเจ๋อ้วนงงเฉยมาไปละไม่สนใจหรอกน้ำแข็งอะไรอ่ะอะไรไปละไปละไปละอ่ะฮะอ่ะฮะเฮ้ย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 โอ้โหโอ้โห โอ้โหยังทรงตัวอยู่พวกเราเฮ้ยแล้วจะกลับรถยังไงเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อ กลับได้ไหมเนี่ยเอาแล้วแหละเอาแล้วล่ะเอาแล้วล่ะสงสัยต้องถอยหลังว่ะพวกเราเราต้องโชว์การเป็น The Fast แล้วรู้จักเปล่าวินดีเซลมาแล้วแหละวินดีเซลต้องเข้าล่างแล้วแหละพร้อมยังถอยหลังแล้วล่ะเจอก็เจอก็เจอวินดีเซลอ่ะฮะอ่ะฮะเป็นไงล่ะวินดีเซลถอยหลัง ก็แท้เลยพร้อมละไปไปไปพวกเรา checkpoint ก่อนไอ้ยา โอเค checkpoint แล้ว <laughs>